เดี๋ยวเราแกล้งอีนิกดีกว่าวันเนี้ยเพราะแกล้งมึงบ่อยมากแล้ว
แจ็ค จริงเนี่ยจะร้องไห้ร้องไห้
วันนี้กูจะไม่แกล้งมึงแต่กูจะแกล้งอีนิก
อ่ะ โอ้ย มีเจ้า
ช่างมาดิหรือจะเป็นมึงอะ
เอ้ยไม่เอาเขาแหละเขาแหละเขาแหละ
เอาไง จะให้อีนิกหรือจะมึง
เขาเขาเขาแมว
อ่า คนที่เหี้ยอย่างมันต้องเจอคนดีๆอย่างเรา
อ่า
อ่า โอเคปะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมพี่เขาดีกว่าพี่ครับเดี๋ยวอีนิกเพื่อนผมเนี่ยมันจะมาผมจะให้มันนะใส่กาบแล้วก็ให้พี่เตะ อ่าแต่ครั้นี้ยผมจะทำทำเป็นว่าผมเนี่ยไก่ตัวเนี่ยเป็นคนเตะเตะแล้วก็แล้วให้มันปิดตา พอพอมันปิดตาปุ๊บเปลี่ยนตัวมึงเตะได้เลย อ่า ไป รออีนิก เอาละฮะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากมีรายได้นะฮะสมัครง่ายเล่นง่ายการันตีจ่ายโคตรไวมีครบทุกเกมบริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะนี่เลยอย่าลืมนะฮะแอดขับเจ็ดอย่าลืมนะฮะต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะแอดขับเจ็ดครบเป็ดเสร็จทีเด็ดตัวจริงนะฮะอย่าลืมนะฮะ
อ่ะ
เอาเข้ามานี้อย่าเตะ
เออก็ทดทดสอบหน่อยว่ามึงแข็งพอหรือเปล่าเพราะทุกคนมันโดนมันกันมาหมดแล้วไงจริงไหมตัว
โอ้ยธรรมดา
จริง
เออ
เดี๋ยวผมผมกับพี่ว่าขอเตะคนละที
เดี๋ยว เออ
ผมก็ผมเตะเบาอยู่แล้ว
แต่
ขาแบบเหมือนตะเกียบ
แต่ต้องปิดตานะ
เอาเหรอ
ปิดตามา
ไหน
ต้องปิดตาด้วยเหรอ
แล้วแล้วเดี๋ยวมึงมาบอกแล้วกันว่าใครแตะแรงกว่ากัน โอเคปะ
อ๋อหมายถึงไอ้ทายว่าว่าเป็นเป็นขาใคร
เออมา เออแค่นั้นแหละ
ยิบยิบ
ว่าทีแรกขาใครทีสองขาใคร
อ๋อ
เห็นป่ะ
อ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นนะ
พร้อมนะ
พร้อมนะ ฟังอย่างนี้นะพร้อมนะ เก่งให้ดีนะ อ่าอย่างนี้นะอ่าโอเคนะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ
อ่า
มา อือ
อ่ะอ่ะอ่ะพี่วาก่อนอ่ะพี่วาอ่ะไอ้จอยจ่ายจอย
ไอ้บ้างเอาอีกแล้ว
อ่ะช่วยมาช่วยมาช่วยมา
ไอ้จอยเตะ
แป๊บนึงนะ
ไปได้ปะ
อ้าวใคร
เยี่ยปวดตีนมาก โอ้ยนิกมึงมึงทนได้ไงวะ
แทงแทงสองเนี่ย
ไม่เดี๋ยว
กูเตะแรงมากเว้ยจริง
เอ๊ะมึงเอาแรงมาจากไหนกันวะ
อ่ะ
มาอีกรอบมา
รอบ
อ่ะรอบรอบรอบเมื่อกี้ใครเตะแรงกว่ากัน เมื่อกี้เนี้ย
โอ้มันแรงทั้งคู่เลยอะ
ทั้งคู่เลยเหรออ่ะ รอบตอนนี้เดี๋ยวให้ไอ้ไอ้ตัวก่อน อ๋อเมื่อกี้เนี้ยพี่เตะก่อนอ่ารอบนี้ไอ้ตัวมึงเตะก่อนอ่ะพอไหม
ผมพร้อม พร้อม
พอไหม พอไหม
กูไม่อยากประมาทพวกมึงเลย
ไอ้ตัว
ไอพี่นี่
เออเอามาอ่ะ
อ่ะเริ่ม
เอากูว่าไม่ใช่แล้วล่ะไม่ใช่แล้วล่ะ ขาไม่มีคำว่าแดงเลย
ฮะ อีนิก
พวกมึงนี่แย่จริงๆนะกูรู้แล้วว่าจะเป็นพี่เขาแล้วนะรอบพอรอบสามรอบสี่กูว่าไม่ได้ใช่แล้วรอบแรกกูแบบจิกเชื่อนะ
ใช่เหรอ
เออ
มึงคิดว่าเป็นใคร
ถอดถอดฟ้าที่มือห้อยเลย
รอบไหนหนักสุด
ถ้าสี่รอบสี่รอบเลยไม่มีรอบไหนไม่มีรอบไหนที่เบาและไม่มีรอบไหนที่หนักกว่าเลย
จริงเหรอ อ่ะช่วยช่วย ขอบคุณพี่ออน
เยี่ยมมาก
โอ้ย
ใช้ได้ใช้ได้
มึงผมไม่อยากหักจริง นะ
หนักนะ